แล้ววันนี้โบแนะนำคันนี้เลยค่ะ MG extender นะคะตัวนี้นะคะก็เป็น extender ที่เป็นแกน D ก็คือเป็นตัวรองท็อปนะคะแล้วก็เป็นยกสูงที่เป็นเกียร์ manual เรามี warranty ตรวจสภาพแล้วจากเว็บไซต์รถโดนใจนะคะจาก Go Inspection 274 จุด คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 เท่านั้นนะคะ 7,000 เท่านั้นนะทุกคนนะผ่อนเริ่มต้น 7,000 ออกป้ายแดงได้จ่ายแน่นอน 7-8 แสนวันนี้มามือ2นะคะคันนี้เอาราคาไปแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครมาจากคลิปนี้นะคะได้ไปเลยนะคะดอกเบี้ย 7 ปี 2.99 นะทุกคนนะดอกเบี้ยนี้ทำได้จริง กระบะ 4 ประตูปีใหม่ดอกเบี้ย 7 ปี 2.99 ในเงื่อนไขออกรถ 0%
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar.
วันนี้ค่ะใครหากระบะ 4 ประตูยกสูง manual นะแล้วก็วันนี้เนี่ยอยากได้รถที่เอาไปใช้แล้วมันคุ้มได้รถปีใหม่หายจากป้ายแดงไปกว่า 50% แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะใครอยากได้รถปีใหม่มี warranty ศูนย์อยู่ซื้อไปไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมนะคะแล้ววันนี้โบแนะนำคันนี้เลยค่ะ MG extender นะคะตัวนี้นะคะก็เป็น extender ที่เป็นแกน D ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะแล้วก็เป็นยกสูงที่เป็นเกียร์ manual คันนี้ได้รถปี 21 เลยแล้วนี่ที่สำคัญใครที่กลัวกังวลเรื่องรถชนหนักหรือเปล่ารถกอไม้หรือเปล่ารถต่อรถน้ำท่วมหรือเปล่ารถสูงทะเบียนเปลี่ยนเครื่องหรือเปล่านี่เรามี warranty ตรวจสภาพแล้วจากเว็บไซต์รถโดนใจนะคะจาก Go Inspection 274 จุด ซึ่งเป็นตัวการันตีได้เลยค่ะข้างในนะอันนี้เป็นบริษัทนอกที่เราจ้างมาตรวจนะทุกคนค่ะเราไม่ได้ตรวจเองนะเป็นบริษัทนอกที่เราจ้างมาตรวจแล้วก็คือข้างในทุกคนก็คือจะได้ใหม่แบบนี้เลยนะคะจะได้รถใหม่แบบนี้เลยอันนี้นะคะก็จะเป็นรถนะคะที่ตรวจสภาพแล้วแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะทุกคนสามารถที่จะดูจากไฟล์ตรวจสภาพได้เลยนะคะข้างในมีกล้องมองหลังให้ Apple CarPlay Android Auto มีให้ครบแล้วถึงแม้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะแล้วก็มีระบบการลื่นไถลมีอะไรต่างๆให้มากมายเลยคือข้างในยังสภาพกริบอยู่เลยนะทุกคนค่ะนี่ทุกคนดูได้เลยค่ะกระบองกระบะนะก็ยังอยู่ครบอยู่เลยนี่ค่ะทุกคนค่ะสำหรับด้านหลังเนี่ยก็อันนี้ถึงแม้จะเป็นตัวรองท็อปแต่ก็จะมีกล้องมองหลังให้นะคะแล้วก็มีคาดสีดำให้แบบนี้อันนี้คือเดิมจากโรงงานเลยนะคะเห็นไหมทุกคนรถเป็นตัวรองท็อปก็จริงแล้วก็ราคาห่างจากป้ายแดงเนี่ยนะกว่า 50% เลยนะคันนี้แล้วก็ใครที่ดูมาจากคลิปนี้เดี๋ยวให้โปรโมชั่นสุดพิเศษและใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปกังวลว่าเอ๊ะมันจะต้องซ่อมหรือเปล่าหรือเปล่าว่าจะบอกเลยนะว่าคันนี้นะคะมี warranty ศูนย์ให้เรียบร้อยและสำหรับด้านในคนขับทุกคนด้านในคนขับคันนี้เลขไมล์ 8,000 โลเท่านั้นแล้วทุกคนดูสภาพดิยังสวยกริบๆแบบนี้เลยค่ะรถปี 2021 เกียร์ manual นะคะใครอยากได้รถเกียร์ manual ขาซ้ายแข็งแรงนะแล้วก็ได้คันนี้ไปไฟหน้าปรับสูงต่ำได้4ประตูได้รถใหม่แบบนี้ warranty ศูนย์อยู่แน่นๆคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 เท่านั้นนะคะ 7,000 เท่านั้นนะทุกคนนะผ่อนเริ่มต้น 7,000 ออกป้ายแดงได้จ่ายแน่นอน 7-8 แสนวันนี้มามือ2นะคะคันนี้เอาราคาไปแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นใครมาจากคลิปนี้นะคะได้ไปเลยนะคะดอกเบี้ย 7 ปี 2.99 นะทุกคนนะ ดอกเบี้ยนี้ทำได้จริง กระบะ 4 ประตูปีใหม่ ดอกเบี้ย 7 ปี 2.99 ในเงื่อนไขออกรถ 0%อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ค่ะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะ ใครอยากได้คันนี้นะทุกคนนะ เอากระบะไว้ใช้งานเน้นไว้ใช้งานเน้นขายต่อไม่ขาดทุน เพราะว่าป้ายแดงขาดทุนไปแล้วนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ ใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อได้ตาม contact ด้านล่างนี้เลยนะ